วันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบห้า ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งแล้ว ข่อยกู้หอมได้เกือบหมด ข่อยลืม เอาไหม นี่นะคะ ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เกือบหมดแปลงค่ะ คิดไม่ทัน เหตุอย่างเขาต้องเป็น เป็นงาน ทำอะไรเราต้องเป็นงานให้หมด เป็นคลิปสั้น เมื่อกี้เราไปทำบ้านนอกดาวมาแล้วนะคะ พี่น้อง ทีละปูไว้จะกินเพราะไม่ได้ซื้อ วางหันโลละเก้าสิบบาท ซื้อหอมแดง เหยียบแมนซอก นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นอีกคนนึงนะคะ งาซอยกันค่อย คนละอัน ฝนจะตก เขาเลยต้องเฝ้าเห็ด ฝนตกลิ้นแล้ว
โอ้ยไล่ให้นะพูด
เมื่อนี้คือไม่ได้เก็บมะเขือเทศนอ ไม่มีมะเขือเคียสุกแล้ววะนี่
บ่มาเบิ่งตอนเพิ่นนั่นจบไหม
เราเห็ดแต่เศร้า พิมพ์กระซักผ้าซักหยัง ยามมื้อเช้าเราต้องเฮาต้องแล้วเวียกมา เดี๋ยวปูแล้วว่าถ้าเบิ่งตอนร่อน แล้วว่าปีไก่นี่แล้วลงอัน โคเล่บักเขียเขียสิ <laughs> แดง เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะคะ นี่ พี่น้อง มันไม่แดดก็เลย อันนี้ ปาดแล้วเอาในไว้ไหนนี่ล้างหรือยังหรือไม่ล้าง มะเขือเทศ กิโลละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทดิ นี่ค่ะ อ่านะยาฝนตกแล้ว ฝนตกลิ้นนี่ลีได้นี่
หาแนวมาใส่เด้อเพิ่นนี่แหลม
เอาถุงปุ๋ยมาใส่แม่
หาถุงมาใส่แน่เด้อ
ฝนตกลิ้นแล้วนะคะ ฝนตกอีหลีแล้วได้นี่ ลงเม็ดไงแล้ว อืม
ไปไว้ให้เนี่ย
ฝนตกลิ้นแล้ว อุตส่าห์บ่าน้ำ สิมาถือฝน <laughs> เราต้องรีบทำนะคะฝนจะตก มันสิหมู่พี่น้องเอ้ยภาษาอีสาน ว่ามันสิหมู่ นั่นตกลิ้นเรายาแป๋วน้องมาใส่แม่ จะหมดนานแล้วนะคะนี่ ฝนเราต้องรีบทำนะคะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ต้องเฝ้าเก็บจ้ะค่ะ เพราะว่า ถ้ามันถือฝนมันสิหมู่เนาะ มันสิบ่เป็นหัวแบบนี้ นี่ ตกจริงๆตกของแท้ ทำงานแข่งกับฝนนะคะ บ่ได้ทำงานรายวันนี่ ทำรายเหมาสิ <laughs> เรียบร้อยสี่นาที ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามและ รับชมโฆษณาให้นะคะ บ๊ายบาย ฝนตกแล้วค่ะ
มื้อนี้ก็เอาไปซ้ำซุมนี้ล่ะ
อันนี้เราก็ต้องช่วยนี่นะคะ ฝนมา
อืม อืม
ฝนเอียง มาดอดมาจากหัวปีค่ะ
เอาเจ้าคือบ่จับยัดจับยัดโลด
ขี้ดิน
โอ้ยสิเป็นไปใส่มันโลดเปียง
มั่ว
ถึงบ่ได้ข้อออกได้ปู
จับยัดจับยัดโลดตัว
ฝนมาละฝนมาละ
อืม มันลิ้นมานั่นแล้วฝนก็ได้
ลิ้นอีหลีเลยนี่
โอ้ย
นี่ค่ะ
บ่ย้านหยังฝน
ใหญ่เรื่อยๆเนาะ
เพราะว่ามันสิมาสี่โมงแลงแม่ปู
อืม
มันมาก่อนสี่โมงแลงเลยนี่
อืม มันเริ่มมาตัวนี้
ฝนก็จะตก
อืม อืมอืมหัวใหญ่ๆก่อน อืม
อย่าสับมือกันเด้อ
เปล่า
<laughs> เปล่า แต่ผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลงเด้อ <laughs> นะมาอีหลีอีหลี เราจะเขาห่มแล้วนะคะ
อืมอืม
ฝนมาแล้วนะคะ
เอาเอามันไว้หันรวดมันนี่ เอ้ยมาขึ้นว่าฝนไล่ไหม อืม ข่อยก็ลืม
เสร็จแล้วค่ะฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เพิ่งก็ในใจข่อยว่า
ตกอีหลีแหม
ฝนไล่
ฝนตกแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ
อื่น